สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะเราก็อยู่กันในช่วงนะ10 นาที ROV กับเกมแมนนะครับผม ก็จะเป็น ช่วงแบบว่าการที่แบบ10 นาทีนะเราจะมาลองเล่นนะเล่นอะไรที่มันแปลกใหม่กันนะครับผม ก็เนี่ยสำหรับวันนี้นะผมก็จะมาลองเล่นนะตัวละครที่เขาว่าเก่งนะครับผม ตัวละครที่เขาว่าเก่งนะเจ้าตัว Yan นะสำหรับเจ้าตัว Yan ผมบอกเลย <laughs> ผมนี่ไม่เคยเล่นนะแต่สำหรับวันนี้นะผมยังไม่เล่นเป็นเกมแรกนะในโหมดลงแรงดูนะครับผม พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันดีกว่านะมาดูนะครับว่ามันจะรุ่งนะมันรุ่งหรือว่ามันจะร่วงนะเพื่อนจะชมหรือว่าเพื่อนจะด่านะครับผมก็อย่าลืมนะ ที่จะกดไลค์นะผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามกันให้เยอะๆนะครับผม Subscribe ก็ติดตามอันเดียวกันนะครับผมแต่กดกระดิ่งด้วยละกัน เพื่อเวลามีคลิปใหม่เข้ามานะคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดนะครับผม ไปพร้อมแล้ว let's go อ้าวมาแล้วครับผมมาแล้วนะ ผมก็ได้เล่นนะ ทีแรกผมจะเล่น offlane นะครับผมแต่เผอิญนะไม่มี jungle นะผมก็เลยต้องมาเล่น jungle แบบจำเป็นนะครับผม มาเล่น jungle แบบจำเป็นนะ มาดูเลยดีกว่านะโอ้โหตาแรกของผมก็ได้เล่น jungle เลยนะ แล้วมันจะเป็นยังไงนะ รอก่อนครับผม skill แรกใช้ไงวะ โอ้จะเป็นอย่างนี้ครับผม ผมบอกเลยตัวละครครั้งนี้นะ แจกมานานแล้วครับผมแต่ผมไม่เคยเล่นนะเพราะว่ามันโหดครับผมโอ้โหถึงกับว่าหมึกต้องมาช่วยฟาร์มเลยทีเดียวนะ ม้วนเข้าไปฟันนะครับผม ดูที่ครับแรงจริงเหรอครับตัวนี้เขาว่านะเขาว่าเก่งครับผมเขาว่าเก่งผมก็เลยต้องมาลองให้คุณผู้ชมดูครับผมหน้า first blood ไปแล้วครับสำหรับทีมเรานะโอ้โหว่าผมแท้ๆนะ โอ้โห first blood ผมแท้ๆเลยครับผม ก็มีการตัดคลิปแดงนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนเราลุมตืบอยู่ครับผมเรียบร้อยครับผมห้าวดีนะครับผมก็ไม่ไปนะ ทีมเราได้เปรียบนะผมก็จะฟาร์มไปก่อนนะ ไม่รีบก็ผมไม่รีบนะปล่อยเขาสู้รบปรบมือไป จัดไปครับผมโอ้โห ถ้าจะเก่งกันขนาดนี้นะ แล้วมีผมไว้เพื่ออะไรครับเนี่ย แล้วมีผมไว้เพื่ออะไรแล้วมีผมไว้เพื่ออะไรนั่นไงโอ้โหเก่งกันเกิน สำหรับทีมเราก็เก่งกันเกิน ที่ดู buff แดงผมยังไม่เกิดเลย 4-0 มาแล้ว buff แดงผมยังไม่ได้ฆ่า buff แดงนะ 4-0 มาแล้วครับผม เกินปุยมุ้ยครับผมเกินปุยมุ้ย ผมบอกเลยตัวนี้ มาดูตาแรกนะเก็บครับผมเก็บกลางก่อนนะ เห็นแล้วครับผมเห็นแบบเห็นแบบ ก็ค่อนข้างยาก นะครับแฟดมาแล้วเดี๋ยวดักแฟดก่อนนะ เอา แล้วกูเข้าไปทำไมวะ เรียบร้อยครับผมเป็นศพแรกที่ผ่านไปนะเพื่อนหลอกนะหลอกว่าจะเอา หลอกว่าจะเอาแล้วก็ไม่เอานะปะโถหลอกกันได้เพื่อน ไม่เป็นไรครับผมเราฟาร์มใหม่นะโอ้โหเป็น first blood ครับผม first blood ของทีมเรานะ โอ้โหแม่งเพื่อนเก่งเกิน เพื่อนเก่งเกินบทบาทผมไม่มีเลยตอนนี้ฟาร์มป่ายาวๆไปแล้วกัน โอ้โห ulti มันใช้ยังไงวะ เราไม่ได้ลองเล่นมาก่อนซะด้วยสิ
These are fine paints.
ตีกันไปเพื่อนเองพวกเองรวยแล้วอะข้าขอฟาร์มกันแล้วกัน ไปแล้วเพื่อน
Thrill.
มาแล้วเว้ย
The ecstasy.
แล้วพระเอกมาแล้ว
Have that illustrated.
ขอสักตัวเพื่อน สวยงามพระราม8มาแล้วหนึ่ง มันให้มันได้อย่างงี้สิวะ ไม่ได้ลาดนะเมื่อกี้นะฝีมือล้วนๆครับผม ผมไม่ได้ลาดเพื่อน ใจเย็นเพื่อน มึงรอกูก่อน มึงรอกูก่อน โอ้โหจะเล่น jungle ทำไมวะถ้าบทบาทจะน้อยขนาดนี้นะ เก่งกันเหลือเกิน เก่งกันเหลือเกิน แล้วเธอมีฉันไว้เพื่ออะไร แล้วเธอมีฉันไว้เพื่ออะไร โอเคเพื่อนโอเคหนีออกมา นกก่อนเฮ้ยมังกรเพื่อน มานี่มานี่ ช่วยกัน บ่ต้องย่านอีหยังดอก ก็เก่งกันสักขนาดนี้กลัวอะไรวะเพื่อน อ้าวแฟดก็มา เอ้ยจะลาดมังกรนะเดี๋ยวจัดซะนี่ วนเข้าไปแล้วก็ แฟดยังไงหนีหรือเปล่า สวยไอ้เพื่อน เอ้ยมีอมตะมีอมตะ double kill ไปสิ อย่านะ double kill ไม่ใช่ผม เอา วนมาจังหวะนี้ เนเจอร์เลียมแล้วก็หนีสวยเพื่อนถอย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 กูจะตายแล้ว โอ้โหมึงโหดกันจังวะ โอ้ แม่งเอ้ย ไอเราแทบไม่มีประโยชน์อะไร โอ้โหมาลอยก็เอาใหญ่เล่นบนกดยับ ก็ไม่ยากนะครับสำหรับตัวนี้ก็เล่นง่ายอยู่ครับผม ถามว่าเล่นยากไหมไม่ยากนะสำหรับตาแรกนะสำหรับผู้ที่มีประสบการณ์ก็เล่น ROV มาเป็นล้านกว่าตานะสำหรับผมนะ จัดไปเพื่อนเย็นไว้ ทำตามตำราทุกอย่างเลยครับผมตอนนี้ ไปเคลียร์คีปมือไม่ต้องช่วยฟาร์มเดี๋ยวพี่ฟาร์มเองไอ้หนุ่ม โอ้โหดูดเลือดแล้วผมมีดูดเลือดนะไวนะค่อนข้างดูดเลือด นี่แหละเลือดจะหมดกลับมาเต็มเหมือนเดิมครับผม มี skin ค่อนข้างแรงนะตอนนี้แรงมากโอ้โหใครจะแรงก็ไม่แรงเท่าล้านวันตอนนี้ แอบมึกแอบ เมตาโปโพสิตเลยเพื่อน เมตาโปโพสิตเลยเพื่อน โอ้โห ถอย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 หนุ่ม บนแตกไปแล้ว ใจเย็นเพื่อนเขี่ยคลิปไปก่อน เขี่ยคลิปไปก่อน ผมกำลังชมมาลอดปรากฏคนเดียวผมโดนลุมนะเมื่อกี้นะมาลอดของเรานะก็พลาด โดนลุมอ้าวแต่อีกแล้ว shutdown มีการ shutdown กันเกิดขึ้น และลาดก็ดัน อิมเน็ตเข้าป้อมไหม โอ้โหถ้าลาดจะเก่งขนาดนี้นะเล่นคนเดียวดีกว่าไหมเพื่อน ว่ามีการเก็บ1เก็บ2แล้วดันเข้าไป double kill ไป1ทีครับโอ้โหเหมือนมาดูลาดนะเหมือนมาโชว์ลาดนะเหมือนผมไม่ได้มาโชว์นะเหมือนลาดมันมาโชว์ว่ะ เหมือนลาดมาโชว์มังกรว่ะเพื่อนมันมีคนเหมือนมีคนอยู่ในป่านะ เอาป้อมมันก่อนเอาป้อมมันก่อน เกมที่ชนะที่ป้อมนะเกมชนะที่ป้อมเฮ้ยอัดเลยเพื่อนลุม ulti ช็อกเข้าไปสิ อ้าวเสร็จอย่างนี้เสร็จเก็บหนึ่ง เฮ้ยเก็บเพื่อนฮิว นี่ถอย เฮ้ยโอ้โหไม่ทันครับผมไม่มีใครมานะเมื่อกี้นี้ เก็บได้แค่หนึ่งครับผมเก็บหนึ่งแล้วก็แตก ได้ป้อมโอ้โหถือว่าคุ้มนะผมบอกเลยตอนนี้โอ้โหผมไม่ใช่คนที่ตายที่สุดนะเยอะที่สุดนะแต่ผมก็เป็นคนที่ตายเกือบจะเยอะที่สุดในทีมแล้วตอนนี้ โอ้โหเหมือนผมไม่ได้มาโชว์ครับเหมือนลาดมันมาโชว์ผมว่าเรามาดูลาดดีกว่านะ แม่งก็โหดเกินโอ้โห905ไม่ใช่แล้วมั้งเพื่อน กลับสู่ป่าดีกว่าเรานั่นไงโดน shutdown ไปแบบจัดหนักจัดเต็มไปเลยทีเดียวเชียวครับผม ผมว่านะเฮ้ยการป้อมมึก เปิด ulti สิวะ จัดมานี่เพื่อน เฮ้ย โอ้ย shutdown ไป มีคนหลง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  ไม่สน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  ไม่สนไม่สน คิดจะหนี
Thrill,
จะหนี
ecstasy.
คิดจะหนีคนอย่างพี่อะเนาะ
Have that illustrated.
เอ้ยหนีหนีไปหนีหนีไปแฟดมันป่วนป่าแล้วแฟดมันป่วนป่าแล้วเดี๋ยวให้ส่งลาไปจัดการผมจังหวะนี้ นั่นไงบอกแล้วจะป่วนป่าแล้วเหรอเพื่อน รู้จักลาดน้อยไป โอ้โห กูว่ากูจบอันดับสุดท้ายดีกว่าละมั้งแอบก่อน รอเตะก่อนเพื่อนใจเย็นนะ ใจเย็นเพื่อนเฮ้ยเปิดจัดดิ จัดดิ จัดดิ จัดดิจัดดิจัดดิแม่งอย่างห้าว เฮ้ยหลบเฮ้ยกูโดนคนเดียวเพื่อน เอ้ยสวยเฮ้ย สวยเพื่อนโอ้โหแม่งยิงฟรีใช่ไหมไวโอเลตโอ้โห โอ้ไวโอเลตยิงฟรีเอ้ยลาดพระเอกกูไปไหนโอ้โหแม่งเอ้ยรอเก็บศพไอ้ลาด แม่งลาดจริงด้วย อ๋อ ตายกันฝั่งอาสาผมสำหรับแมตช์นี้เล่นกันแบบบ้าคลั่งมากเลยครับผม ลาดมวยไทยแต่เป็นลาดสกิลแบบไซตามะซัดไปหนึ่งดอกครับผมโอ้โหแม่งเหมือนมาดูลาดเดี๋ยวเหมือนลาดมันมาโชว์นะ ต้องบอกว่าเก่งจริงๆครับผมสำหรับเมทีมฝั่งเรานะโอ้โห 11-1-5 ครับผม เอาคนนี้นะโอ้โห สุดจริงครับผม เหมือนผมไม่มีความหมายอะไรเลยนะ ถ้าจะเล่นอย่างนี้ผมก็ไม่มีความหมายอะไรเลย โอเคครับผม ฝากไปก่อนครับผม ของราชจะยังไม่พอนะยังแบกทีมไม่ได้นะตอนนี้ให้ร้านแบกไปก่อนนะผม เฮ้ยใจเย็นเพื่อน กำลังไป พี่มาแล้ว เฮ้ยมันบวกว่ะ มันมีการบวกว่ะเดี๋ยวผมขอจัดไวเลสสักหน่อยนะ เฮ้ย เออ
An enemy has
เฮ้ย
defeated.
มันวิ่งใส่เพื่อนเราว่ะ
What do they know of an artist's struggle?
เอาก็โดนนี่ครับ หนีเหรอ หนีเหรอ นี่โดนพี่ดิไอ้หนุ่ม อันติพี่แรงนะช่วงเลทไอ้หนุ่ม เฮ้ยสองว่ะ สองว่ะเห็นแวบสองว่ะเฮ้ยลาใจเย็นเพื่อน ถ้าจะไล่ขนาดนั้นนะไม่ต้องให้มันมีเล่นพื้นที่เล่นเลยดีกว่าไหม วิ เกินเพื่อน เอาจัดป้อมไอ้นี่จัดป้อมไอ้นี่เพื่อน เฮ้ยโอ้โหเกือบกูเนี่ยเกือบ มันไล่ว่ะมันไล่ว่ะก็เล่นแฟตละเอ้ยขู่ครับผมนี่การขู่นะ เอาออกมาทำไมออกมาทำไมยังไงล่ะครับผม เฮ้ยถอยเพื่อนโอ้โหขุดเกิน เอาเสร็จอย่างนี้เสร็จหนึ่ง เก็บ ไม่สนครับผมตอนนี้
Your team has destroyed a tower.
โอ้โห อย่าบอกนะตาแรกเนี่ย perfect มากนะ โอ้ยกูโดนแล้วตอนนี้ครับผม เฮ้ย เอาหลงเซต เกือบ ถอยถอย เอาเลยอ่ะเพื่อน รีบจบไปไหมอ่ะ กูถอยก่อนแล้ว โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับผม โอ้โห 10 นาทีบรรลุธรรมนะครับผม ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะ มาดูอันดับกันดีกว่าครับผม โอ้โหสำหรับตาแรกของเจ้าตัว Yan นะ ก็ถ้าใครชอบใจคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์นะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ มาดูครับผม ปึ๊บ อันดับที่เท่าไหร่ 5 หรือเปล่า ผมว่าน่าจะ 5 นะ โอ้โหสำหรับตาแรก มีแต่เป็นตัวที่เล่นไม่ยากนะครับผมจากการได้ลองเล่นดูแล้วนะสำหรับเจ้าตัว Yan นะ เล่นไม่ยากครับผมลองเล่นกันดูได้นะ แต่มีตัวค่อนข้างที่จะแบบ แต่จริงๆถ้าเล่น offlane น่าจะเก่งนะ นั่นไงกูว่าแล้วอันดับที่ 5 ก็ครับผมยกให้เขาเลยครับลาสนะครับผมพระเอกสำหรับวันนี้นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ